เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นมาพักใหญ่ๆแล้วครับเพราะว่าเราก็รู้ครับว่าในหนังเรื่อง Wonder Woman เนี่ย แกไม่อยู่แล้วแกขึ้นเครื่องบินขับเครื่องบินไปแล้วระเบิดตูม ตายเห็นๆเลยครับ พี่เจ๊แดน่าเราอยู่มาอีกซึ่งกี่ปี คือหนังมันห่างกันประมาณเจ็ดสิบปีนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดนะครับส่วน Wonder Woman ภาคใหม่เนี่ยมันลงปีชัดเจนครับหนึ่งเก้าแปดสี่ฉะนั้นก็เกือบเจ็ดสิบปีแล้วครับระยะห่างระหว่างสองเรื่องนะครับเจ็ดสิบปีที่ไดอาน่าสาวอมตะอยู่อย่างเงี้ยไม่แก่ไม่เฒ่าเนี่ยสตีฟ เทรเวอร์หายตายอ่ะแน่นอนครับถ้ามันไม่ตายมันต้องกลับมาแล้วแต่ที่ไหนได้ในตัวอย่าง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เราก็เห็นว่าแกกลับมาครับมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามครับว่าเอ๊ะ พี่กลับมาได้ยังไงวะมันมี หนทางไหนที่จะพาแกกลับมาจาก ความตายได้บ้าง ลองมาดูทฤษฎีครับ พอมันเกิดคำถามนี้ขึ้นเนี่ยแฟนหลายสำนักเขาก็ตั้งทฤษฎีกันครับว่ามันมีความเป็นไปได้อะไรบ้างที่จะพาตัวละครสตีฟ เทรเวอร์กลับมาจากความตาย ผมลองไปหามานะครับคุณว่าอันไหนซื้อบ้างบอกกันได้นะครับ ทฤษฎีแรกคือไม่ได้ตายจริง อันนี้เกิดขึ้นใน Fast and Furious ตลอดเวลาครับไม่ได้ตาย ที่ระเบิดอะนึกว่าตายแต่ไม่ตาย เหมือนเหมือนไอ้น้องไอโอเว่นชอนะครับเหมือนนางเอก Fast and Furious อย่างนั้นอะรถระเบิดตูมนึกว่าตายแต่ความจริงไม่ตาย มีสองกรณีนะฮะคือโชคดีรอดไปได้หรือ เราก็รู้ว่าเผ่าอเมซอนเนี่ยเขามีทักษะเวทมนต์อะไรอยู่มีคนมาช่วยไว้ด้วยอะไรเหนือธรรมชาติอ่ะนั่นคือไม่ตาย สองทฤษฎีที่สองคือการทดลองของรัฐบาลนี่ฟังดูคล้ายๆขุนพลประจันบานนะครับ <laughs> ตายไปแล้วแต่โดน กลุ่มหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง จับไปเอาซากไปล่อแร่อาจจะยังไม่ตายจริง เอามาแล้วเอามาเข้าโปรเจกต์ทำการทดลองเรื่องแบบนี้ไม่ได้ไม่เคยเกิดขึ้นครับจักรวาลมาเวลก็เกิดขึ้นมาแล้วคุณจำพี่บักกี้บาร์นส์ไม่ได้เหรอ Winter Soldier อะ Winter Soldier ก็ร่วงรถไฟไปครับกับการปฏิบัติการครั้งนั้นกับสตีฟโรเจอร์ตอนนั้นแกยังไม่เป็น Winter Soldier แกเป็นบักกี้บาร์นอยู่ ร่วงลงไปตายหาเห็นเห็นเลยครับต่อหน้าสตีฟโรเจอร์เลยครับแล้วแกก็กลับมาจำหาอะไรไม่ได้ด้วยจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย แล้วก็เป็น Winter Soldier ฉะนั้นถ้ามาเวลทำได้ทำไม dc จะทำไม่ได้นี่คือทฤษฎีที่สองครับการทดลองกลับมาเพราะการทดลองอะไรบางอย่างของบางหน่วยงานสามครับไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเก่า ไม่ใช่ตัวเก่าคืออะไร ถ้าไม่ใช่ตัวเก่า อันนี้เป็นทฤษฎีที่สอดคล้องกับปีนะฮะ เพราะว่าถ้าปีมันห่างกันประมาณ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย เป็นตัวเก่าไม่น่าได้ฮะ ถ้าเป็นตัวเก่ามันต้อง freeze เอาไว้เหมือนกับกัปตันอเมริกาสิถูกไหม มันถึงจะไม่ตาย มันถึงจะมีชีวิตอยู่ได้แล้วไม่แก่ไม่เฒ่าอ่ะ แกไม่ใช่ชาวอเมซอนเหมือนไดอาน่านะ จะได้ไม่แก่ไม่เฒ่าอ่ะ แกเป็นมนุษย์โลกธรรมดา แกเป็นทหารธรรมดา ทหารแก่ได้ เราก็เห็นออกทีวีทุกวันนี้ก็แก่ ดังนั้นมีทฤษฎีครับ คือไอ้ตัวเนี้ยตัวหลานตัวเก่าสตีฟ เทรเวอร์เนี่ยแกจะไปไข่ทิ้งไว้ที่ไหนไม่รู้ละฮะ ก่อนจะมาเจอไดอาน่าเนี่ย แต่มีลูกมีหลานแล้วเป็นไอ้ตัวนี้สตีฟ เทรเวอร์จูเนียร์ซื้อไหมฮะ <laughs> ผมว่าอันนี้ไถๆว่ะ ไม่ค่อยซื้อว่ะ หรือมีอีกหลายทฤษฎีฮะ อันนี้สั้นๆนะ บางคนบอกว่าเป็น robot เป็นหุ่นยนต์ ทฤษฎีต่อมาบอกว่าเป็นโคลนของสตีฟ สตีฟ เทรเวอร์ ทฤษฎีต่อมาบอกว่าตัวเดิมนั่นแหละ แต่มัน time travel เดินทางข้ามเวลามา แล้วมาอยู่ตรงนี้ หรือสุดท้ายเหมือนที่หลายคนบอกครับ ไม่ใช่ตัวจริง ไม่ใช่ตัวจริง เป็นตัวปลอม เป็นอย่างอื่นนะฮะ เป็นอย่างอื่น เป็นคนอื่นเลย ปลอมตัวมา คุณซื้อทฤษฎีไหนครับ ล่าสุดมีอีกหนึ่งทฤษฎีนะครับ มีการยืนยันแล้วก็มีค่อนข้างจะมีหลักฐานออกมาจาก comic บางเล่มนะครับอ่ะผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ทฤษฎีล่าสุดที่มีการยืนยันแล้วกลายเป็นข่าวมา ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดนั่นคือการคาดเดาเขาเรียกว่า fan theory นะครับ เป็นทฤษฎีของแฟนๆนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาครับ และมันเป็นหนึ่งความเป็นไปได้ที่น่าสนใจ เพราะว่าทีมงานผู้สร้างเนี่ยยืนยันว่าที่กลับมาถ้าใครบอกว่าเป็นทฤษฎีภาพหลอนภาพฝัน flashback อะไร ลบทิ้งไปให้หมดครับ เพราะว่าทีมงานยืนยันว่าเป็นตัวจริงกลับมาจริงๆ แต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยครับว่าเอากลับมาได้ยังไง จนกระทั่งมีนิยายสำหรับเด็กออกมาเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ The Junior Novel อันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Harper Collins นะครับ ถูกตีพิมพ์ออกมา โดยในนิยายเนี่ยเป็นนิยายสำหรับเด็กอายุ แปดถึงสิบสอง ปีครับ ระบุเนื้อหาภาพยนตร์เอาไว้ เท่านั้นไม่พอครับ ยังระบุเนื้อหาที่ maybe อาจจะเป็นวิธีการคืนชีพของ Steve Trevor ในฉบับภาพยนตร์ด้วยครับ โดยในไอ้นิยายสำหรับเด็กที่ว่าเนี่ยพูดถึงของวิเศษที่มีชื่อว่า The Dream Stone ครับ อยู่ในรูปแบบของแหวนประดับพลอย แล้วไอ้แหวนที่ว่าเนี่ยมันถูกส่งมาที่สมิธโซเนียนที่ไดอาน่าทำงานอยู่ครับ ไม่ได้มีไดอาน่าคนเดียวนะ มีไดอาน่าแล้วก็บาร์บรามิเนอร์วาไอ้ไอ้คริสตินวิกที่เป็นชีต้าเนี่ยทำงานอยู่ด้วย แล้วไอ้ไอ้แหวน The Dream Stone เนี่ยมีเวทมนต์อยู่ในตัวครับ ความสามารถมันก็คือสามารถบันดาลความปรารถนาของผู้ขอร้องให้เป็นจริงได้หนึ่งข้อ แน่นอนครับ ความปรารถนาของไดอาน่าก็คือ อยากให้สตีฟ เทรเวอร์กลับมา และนั่นก็คือวิธีการที่ตัวละครสตีฟ เทรเวอร์กลับมาด้วย The Dream Stone อันนี้ครับ จริงเท็จอย่างไร รอพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์อย่างเดียวนะครับ ผมว่าอันนี้เข้าเขาว่ะ อธิษฐานความเป็นใจเขาเรียกว่าอธิษฐานคำอธิษฐานที่กลายเป็นจริงเนี่ย แต่ผมว่ามันมันมันดูมันดูมีหลักฐานนะครับเพราะมันมีนิยมนิยายเนี่ย แต่ผมว่าอืมถ้าเป็นอันนี้ผมไม่ซื้อว่ะผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบพอๆกับมาเวลย้อนเวลาไปแก้ของนะครับ เออผมไม่ย้อนผมไม่ซื้ออ่ะแบบเออไดอาน่าแบบ เออขอดราก้อนบอลน่ะผมไม่ชอบ <laughs> เออไปรวมดราก้อนบอลแล้วขอเทพเจ้ามังกรอ่ะผมไม่ชอบอ่ะเป็นหุ่นยนต์ผมยังจะซื้อซะกว่า ซื้อเหรอคุณผู้ชมซื้อเหรอผมไม่ซื้อว่ะไอ้แบบมีแหวนแล้วโดนบันดาลให้กลายเป็นความจริงได้อ่ะคือถ้ามันมีแหวนแบบนี้อยู่ในเรื่องนะฮะฟังตรรกะผมนะครับคือถ้ามันมีแหวนแบบนี้มีวัตถุที่สามารถดลบันดาลอะไรก็ได้กระทั่งเรียกคนตายกลับมาให้มีฟื้นกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้เนี่ยอยู่ในเรื่องเนี่ยตรรกะของจักรวาลจะมีปัญหาทันทีนะครับคือต่อไปนี้มันจะแหวนนี่ไม่ทำอะไรก็ได้นะฮะมันต้องทำลายทิ้งให้ได้นะฮะเหมือนไอ้ถุงมือไอ้ธานอสอ่ะคือถ้าถุงมือมันดีดแล้วมันตายหากันครึ่งจักรวาลแบบนั้นได้เนี่ยอันตรายมากนะครับ มาเวลก็ต้องรีบกำจัดไอ้ถุงมือนี้ทิ้งไปก่อนจักรวาลจะได้กลับมาสมดุลเหมือนเดิมฉะนั้นถ้ามีแหวนแบบนี้แล้วมันกลายเป็นมีประเด็นเรื่องเรียกคนตายฟื้นกลับมาได้เนี่ย เอายักษ์ในตะเกียงมาเลยดีกว่าแบบนั้นน่ะ <laughs> มันก็ขอพรน่ะมันก็จินนี่อ่ะผมไม่ซื้อว่ะเออไม่รู้จะหลอกให้โดนใช้หินอะไรไม่รู้ละฮะแต่มันก็คือขอพรน่ะมันก็คือแบบ ข้าขอให้สตีฟ เทรเวอร์กลับมามีชีวิตใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เดินออกมาไม่เอาดิไม่ซื้ออ่ะคุณซื้อกันผมไม่ซื้อ <laughs> คือเป็นหุ่นเป็นโคลนมาผมซื้อกว่าว่ะเออจริงๆเป็นหุ่นเป็นโคลนมาแล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวมาย้อนเวลาผมก็เอามาเอามาเอาก็เอาวะซื้อสุดนะฮะคือเป็น Winter Soldier เลยฮะคือใครไม่รู้ไปจับตัวมาไปเอาศพมาแล้วเอามาใช่มันไม่เร้าใจ มันแบบว่ารวมดราก้อนบอล ง่ายจังเงี้ยคุณเลลินฟื้นและเงี้ยเราอุตส่าห์เศร้าแทบตายตอนมันตายเนี่ยเออ key item แบบดราก้อนบอลใช่แบบดราก้อนบอลน่ะคือดราก้อนบอลเนี่ยแรกๆในช่วงที่คุเรลินตายแล้วโงกุลต้องไปรวบรวมดราก้อนบอลมาอย่างยากลำบากเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพคุเรลินให้ได้เนี่ยนั่นดีฮะ make sense แต่หลังๆอ่ะมันมิสเตอร์โปโปมันไปรวมแป๊บๆก็ได้แป๊บๆก็ได้เนี่ยแล้วขอกันง่ายๆเนี่ยเห็นไหมฮะตรรกะแม่งป่วยแล้วพังไปทั้งเรื่องเลยครับ Wonder Woman ไม่เอานะแพตตี้เจงกินไม่เอานะ ไม่เอาแบบนี้นะมันการ์ตูนไปหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับมันก็มันการ์ตูนมันไม่การ์ตูนไปหน่อยหรอกก็นี่หนังการ์ตูนหนัง comic book movie ฉะนั้นถ้าเหตุผลมันคือมันการ์ตูนไปหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรครับ อ้าวไม่ไม่เห็นหน้าตาเธอสักทีว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงสำหรับตัวละครบาบรามิเนอร์วาที่จะกลายเป็นชีตาเสือชีตาแม่สาวเสือชีตาในหนังเรื่อง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เราอยากเห็นครับเราอยากเห็นว่าหน้าตาของไอ้ชีตาเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง มีภาพมันนี้ออกมาครับ Official นะครับ เป็นภาพโปรโมท Wonder Woman เป็นจอทีวี แปดสิบ แล้วก็เป็นแบบเหมือน tracking มันขึ้นอะซ่าซ่า ใครเกิดในยุคดิจิตอลไม่เคยเห็นสิ่งนี้นะครับ มันต้องหมุนแล้วมันจะหาย <laughs> ก็เรียกว่า tracking ในภาพวิดีโอที่เห็นอยู่นี้เนี่ยใช่ครับมันมีบาบาร่ามิเนอร์วาในภาพชีต้าอยู่ตรงนี้ครับ และถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆประมาณนี้ ซื้อไหมพี่ <laughs> ประมาณนี้นี่คือเสือชีต้าที่จะมาสู้กับ Wonder Woman เขาจะจับคุณคริสเตนวิกนะฮะแต่งหน้าประมาณนี้นะครับรอติดตามชมแล้วกันครับในภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ